นะบ้านฟ้าเบสเมนต์
โอ้โหไอ้เหี้ย9 วิป่ะน่ะ
น่าจะมี
ชัวร์
เจอเพื่อน9 วิเหรอ
แน่ กูรอช่วยให้ เล่นไหนวะ เอ้า
อะไรพี่ไม่แต่ตาดำเหรอ
หลบกูใส่ดิ้นฮุก กูใส่ดิ้นฮุกกูใส่ดิ้นฮุก ได้แต่จะดำอ่ะ
เพื่อนรักมา
ขออนุญาตเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยไม่
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่สนใจเลย
อยู่ไหนวะ
ไล่เพื่อนอยู่
เอาไอ้สัตว์
ขวากลางพี่ล่าสุด ผมวิ่งไปจูบมันเลยพี่เอกตะกี้
ไอ้เจ๊กลากพัง
แล้วมันฮิวแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยลากพังลางสังหรณ์
<chuckles>
เออจะได้เจ๊กขึ้นแปลกๆเลยพี่พี่ว่าใช่ปะ
ไม่รู้ว่ะ
คือตอนแรกมันโดนบิงเดียวอ่ะมันโดนบิงเดียวแต่มันจูบพังเลยอ่ะ
เฮ้ยมันจุกไปฮิวไปเหรอ
ไปฮิวไป
เอ้า
เฮียโปรลีกจีนไงพี่เอกตอนนี้มันตัวแข่งโปรลีกจีน
เอ้า อะ ทุกคนไม่อยากเห็นเพื่อนว่ะ
อ๋อ หลงหลง หลงพี่หลงหลงเจ๊ก ฮิวเงียบเหรอ
แล้วทำไม
น่าจะ
มันฮิวเออว่ะ
ได้ฮิว
ฮะ
เฮ้ยมันฮิวเสร็จเลยฮิวเร็วจัด
เงียบอะ
โอ้โหแล้วคุณเอาไอ้เหี้ยเจ๊กอยู่นี่
เฮ้ยต้องเอาหน่อยนะพี่เอกเจ๊กทุกพังเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเจ๊กโม
เอาดีๆใช่ปะน่ะ เอาดี
โอ้โห บอลบล็อกไปดิยินบล็อกไปดิยินบล็อกไปดิ
โอ้โหเจ๊กโป ชัดเลย
เอาไปดิเอาไปดิเอาไป
เพราะว่าโดนบิงเดียวไงจุกได้ไง
แล้วจะตีกูทำไมกูจะให้บล็อกมันบล็อกมันฮิวมันดิฮิวแล้วปล่อยมือฮิวแล้วปล่อยมือมันกำลังไปฮิวแล้วกำลังไปบล็อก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 ทางแม่งดิ
ๆผมเมื่อกี้บล็อกไม่ได้พี่ โอ้ยเฮียวิ่งโคตรเร็ว เดี๋ยวผมฮิวมัน
บล็อกไว้บล็อกไว้บีบล็อกไว้บีบล็อกไว้บี
ได้ปะน่ะ
บล็อกไว้
บล็อกได้ปะ ไม่ได้
ผมไม่ทันเหรอพี่มันเจ๊กก็จะกดฮิว
อะไรกูจะไปช่วยมันตันแล้วมันจะตีกูทำไม เอองั้นก็แล้วแต่มันก็โดนโปรจุ๊บไปแล้วกัน อันนี้กว่า
เราปั่นดีกว่าเราปั่นดีกว่า
ไอ้บล็อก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 เอาลูกอุด
ดูทันปะ
โอ้ยเหี้ย
นิดเดียว
มันรู้เอ้ย killer รู้แล้วพี่ไล่มาไล่มา
มันไปไหนแล้ววะ ไอ้วิ่งมาทางซ้ายเจออยู่ทางซ้ายทางซ้าย
แล้วโอเค
ทางซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไป
เอา killer รู้แล้ว killer รู้แล้ว จากขวาไว้
ตัดโอ้โหยัดแม่เกือบแตก
โอ้โหไม่ทันนิดเดียว
โอ้โห มึงต้องหาให้มันวิ่งเข้าซอกให้ได้เว้ย
เออให้มันเข้าซอก
ตัด
โอ้โหพี่มันวิ่งอ้อมไอ้เหี้ยจะใครจะทันวะ
ดักดิดักหน้าดิดักหน้าหาทางดักไอยอนอยู่ไหนอะ
เออแล้ว
ผมมาดักหน้าแล้วผมอยู่กับมันเนี่ยไปแล้วมันวนกลับไปแล้วพี่มันตัดเข้ากลางตัดอยู่ตรงกลาง
เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางพี่เข้ากลางอี
ออกกลางข้างล่างไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อุ่นรู้ดิอุ่นรู้อ่ะอุ่นรู้ทางขึ้นอ่ะ
โอ้โหไม่ทันพี่แม่งเร็วจัด
อยู่ไหนแล้ววะออกข้างนอกแล้วเหรอ
ตัดกลางครับ อยู่นี่อยู่นี่ฮิวอยู่ กลางขวากลาง มาดิกูฮิวเพื่อนเหรอกูฮิวให้
ยืนแบบยืนล้อมมันสามมุมอ่ะย้อน
ผมไม่ทันแม่งรู้
โอ้ยเฮีย
มันรู้พี่มันรู้
อุดได้ปะ
อัดไว้
โอ้โหไม่ทัน
อัดไว้สามมุมไปพี่โอ้โห
ผมอัดแล้วผมอัดแล้ว
โอ้โหเหี้ยไม่ทัน
เฮียนิดเดียว
นิดเดียว
สวย
โอ้
สวยสวยสวยแกว่ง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 พี่ปล่อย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 มันอุ้มสวยไอ้ฟาด
เฮ้ยมันจะเลื้อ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 ย
ต้องดึงแล้วก็ปล่อยอ่ะ
ไม่ต้องดึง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 ย่อใส่มันย่อใส่มัน
มันจะหลุดฮุกแล้วนะ ต้อง
เออว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้อง
ดึงแล้วปล่อย
killer ต้องเฝ้าเราเฝ้าไม่เป็นไร
จะหลุดทุกที่อะไร จะหลุดทุกที่อะไร ไม่ให้ดิ้นไม่ให้ดิ้นไม่ให้ดิ้นเดี๋ยวมันดิ้นออกมาครับทุกคนไม่ให้ดิ้นไม่ให้ดิ้น <laughs> ไม่ให้ดิ้นไม่ให้ดิ้นเดี๋ยวมันดิ้นออกมาไม่ให้ดิ้น
เอาน้องเขานี่เนี่ยน้องเขารู้จักผมอะนะเขาทักมาบอกว่าเขาเล่นเนิร์ดไม่รู้
ใคร อ๋อ ไม่ให้ดิ้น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 ครับปล่อยไว้เดี๋ยวมันดิ้นเดี๋ยวมันดิ้นออกมาเองครับเราต้องอย่าไม่ดิ้นเราต้องสอดไล่รักแร้มัน สอดไล่รักแร้มัน เออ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 สอดใต้รักแร้มันสอดใต้รักแร้มัน <laughs> เหี้ยโคตรกากเลยยัดแม่เล่นโปรวิ่งไปยังไงให้ตายวะไอ้สัตว์ แม่ถ้าอย่างงี้ก็ตายแล้วเดี๋ยวมันก็ออกได้ครับเดี๋ยวมันก็แบบว่าหลอกออกนอกประตูได้ ผมว่าทำอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันดิ้นออกมาเองครับเราสอดมือไว้ใต้รักแร้มันมันจะดิ้นไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะวิ่งออกมาเอง
ผมว่าอะไรชื่อแม่งแปลกๆวิ่งจุกโอ้โหจุกหายจุกหาย
<laughs> เฮ้ยเฟสสองเร็วๆดิสัตว์กูเดี๋ยวคลิกซ้ายกูพัง ไอยอนเอาดิยอนเอาดิ ยอนสอดดิยอนพร้อมยัง
อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่พร้อมแล้ว
เอาสอดสอดอย่าเออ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 
กูไม่ให้มึงขยับกูไม่ให้มึงขยับเลยคำนี้ มึงจะไปไหน กูรัวว่า เป็นหมูหันอยู่กับกูนี่แหละ
เออเอ
เรียบร้อย
อ เออเรียบร้อย
<chuckles>
นี่ ดื้อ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 อ้าวปล่อยตายแล้วเหรอปล่อยตายแล้วเหรอเจ๊ก
ปล่อยตายมันปล่อยตายปล่อยตายปล่อยตาย
ปล่อยตายแล้วเหรอน้องปล่อยตายแล้วเหรอจ้าปล่อยตายแล้วเหรอจ้าดึงดึงดึงอ้าวอ้าวไอ้เจ๊กร้องใหญ่ไอ้เจ๊กร้องใหญ่เอ้ยตายไอ้เหี้ยเล่นโปรไงให้ตายโง่นักไอ้สัตว์โง่นัก ย่อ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 ย่ย่อย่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 อย่อย่อย่ โปงอม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายปั่นไปดีกว่า
ตาย
ไอ้เหี้ยสมควรด้วยสัตว์แม่มึงโดนกูแค่นั้นแหละเหี้ย โดนกูแค่นั้นแหละ โดนพวกกูแค่นั้นแหละ
ผมว่าแล้วชื่อแม่งแปลกๆชื่อยาว
ไอสัตว์ไม่แปลกหรอกมึงโดนแถบแรกแล้วมึงดูมันจุกไปยูไปจุกไปยูไปเดยกูคิดแล้วยัดแม่นี่แปลกๆแล้วไอสัตว์ จุกไปยูไปจุกไปยูไปเนี่ย ไอสัตว์มึงโดนแถบแรกไวมากอ่ะ ไอ้เหี้ยเล่นโปรยังไงแล้วโปรประเด็นคือโปรวิ่งไวไงประเด็นคือโปรวิ่งไวไงไอสัตว์ตาย
ตอนแรกผมคิดว่าฮิวเงียบไงมันจุกไปแล้วก็แอบแล้วก็ฮิวไอ้สัตว์ที่ไหนได้แม่งจุกไปฮิวไป
เมื่อกี้ที่ต้องเอามือสอดใต้รักแร้ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันดิ้นออกมาเองโปรมันทำได้ทุกอย่างแล้วทุกคน เดี๋ยวมันดิ้นออกมาเองนะทั้งที่มันยังไม่ได้ช่วยใครแต่มันก็ดิ้นเพราะฉะนั้นเราสอดไว้เราแบบไว้ให้มันไม่ให้มันแอนิเมชันมันดิ้นได้แล้วก็สอดใต้รักแร้ไปเรื่อยๆ แค่นั้นแหละ เรียบร้อย โปรแตก เดี๋ยวค่อยให้แขวนเดี๋ยวค่อยให้แขวน แล้วปั๊มยับ คูณ2อยู่ด้วยหิว เดี๋ยวค่อยเอาขอแขวนนะแต่ให้เขาเปิดประตูก่อนแล้วก็ช่วยกันปัดกันโดนแขวนแต้มไม่ได้เยอะ
พี่เพลงมันเปลี่ยนใช่ปะพี่เอก
เปลี่ยนแล้ว
ใช่ปะ
ไม่เปลี่ยน ดอกมันเปิดตู้ปุ๊บมันบินขึ้นมาตีถูกจุดด้วยนะเมื่อกี้ ถ้าไม่ตีนั้นเหนื่อยถ้าตีไม่ได้เมื่อกี้ก็เหนื่อยวิ่งหาจังหวะจับแล้วไม่ประเด็นเนี่ยตอนแรกถ้ามันอยู่ตรงกลางพอมันอยู่ตรงกลางผม3คนยืนบล็อกคือไม่ให้มันออกจากตรงนั้นน่ะน่าจะได้อยู่แต่ประเด็นคือเขาบินขึ้นมาตีมันจะถูกจังหวะด้วย พอบินขึ้นมาตีถูกจังหวะเรียบร้อยเลย หาเสาได้หน้าประตูมีปะ ให้เขาเปิดประตูก่อน
เปิดก่อนนะเขาเปิดก่อน
เดี๋ยวกูช่วยยอนบี และยอนช่วยบีแล้วเดี๋ยวไอบีช่วยกู ไอยอนเราช่วยบี ไอ้เหี้ยโปวิ่งไวแล้วแท้ยังตายโง่จริงไอ้สัตว์
แต้มจูอะไรไม้
เอาละ โปวิ่งไวตายเหี้ยอย่างงอมไอ้สัตว์ มันยังอยู่ปะวะ มันไปเลยมันไปเลยมันไม่ <laughs> มันออกไปเลย มันไม่รอด่าไม่รออะไรเลย ไอ้เหี้ย report แม่ง เหี้ยจริง เก่งมาก